ความหมายของเพลงนะครับนั้นคอยว่ากัน นั้นตั้งเพื่อมัน ตรงนั้นบอก นะครับ
ปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะภายใต้นโยบายของกระทรวงมหาดไทยโดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนการจัดตั้งธนาคารขยะ Recycle Waste Bank เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมี
รู้สึกว่า เต็มค่ะวันนี้เราได้รับกันเต็มๆแล้วแต่ในส่วนนี้ ทางห้อง เจ้าคณะกรรมการเราก็ไม่มี อะไรที่จะตอบแทนอาจารย์นะคะที่ว่า ได้ให้ความรู้กับพวกเราจากหลายๆฝ่ายต่างๆอดีตนายกนะคะแล้วก็ สมาชิกของนามที่ทุกคนที่ตั้งใจมาให้ความรู้มาช่วยเหลือกับตัวของเราวันนี้นะคะก็พวกเราต้องขอขอบคุณ ท่านทั้งหลายนะคะโดยเส้นปรบมือนะคะขอบคุณมาก
ครับเดี๋ยว
เพราะว่าเราต้องแบ่งยากนะครับบางเดือน เช่นว่า หน้าราชการจากส่วนกลางมานี่ครับเราต้องแบ่งยากนะครับเช่นส่วนท้องถิ่นนะครับเวลาส่วนท้องถิ่นลงมาเยี่ยมชมนี่ครับเราก็ต้องแบ่งยากนะครับในส่วนนี้ครับคือแบ่งยากให้เป็นส่วนเป็นส่วนนะครับเป็นหมู่บ้าน เลยกับประสานไปแต่ละ ว่ากรรมการนะครับกรรมการที่ใส่เสื้อเขียวๆนั่นเลยครับนั่นเลยกรรมการที่ได้ที่หนึ่งได้เสื้อเขียวนี้แหละจางเลยเห็นไหมละทำเป็นจางเลยได้นั่น
คือมันเปลืองคือหมายถึงว่าถ้ามาขายรายการหนึ่งก็ต้องผ้าลบ ตั้งแต่13รายการนั่นแหละมาขายขวดอันเดียวแต่ว่าดูรายการยาวมาได้นั่นไว้ได้ไม่ผืนถือว่าให้อำนวยความสะดวกให้กับนั้นคือวัสดุต่างๆตลาดก็อำนวยความสะดวก บาทแต่ถึงกับช่วงรถไฟเจ้ามาแต่ถึงมัน รู้สึกว่าจ้า แต่ว่าสิ้นเปลืองหน่อย แต่พอเราทำอย่างนี้มันอาจจะสิ้นเปลืองมากไปนิดนึง